นั่งถอนก็นานนานปูเสื่อเลยไหมจ๊ะน้องเอมม่าจ๋าไม่ได้หรอกค่ะพี่ค่ะตอนนี้นี่หนูต้องถอนแบบกุลสตรีไทย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับ S3 Channel นะจ๊ะ แล้วก็ยังอยู่กันในเกม Identity V หรือ Identity V นั่นเองยูฮูยูฮูยูฮูแล้ววันนี้นะคะเราจะมาท้า Gardener นะ ท้า challenge กันว่าถ้าสมมติเราจะถอนเก้าอี้ 11 ตัวเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ โอเค จับเวลากันเลยนะคะ เราจะจับเวลาก็ต่อเมื่อน้องเอมม่าเนี่ยเริ่มถอนเก้าอี้ตัวแรกนะคะ แล้วก็จะหยุดเวลาเมื่อน้องเอมม่าถอนเก้าอี้ตัวสุดท้ายเสร็จนะ เราจะมาท้าแข่งกันดีกว่านะคะทุกคน ใครที่เป็นนักถอนเก้าอี้เนี่ยมา challenge ได้เลยนะว่าได้เวลาเท่าไหร่มาตัวที่2ไปยับยับเลยดีกว่าโอ้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเหรอทำไมเห็นเสื้อน้องเอมม่าสีม่วงขึ้นล่ะโอเคไม่รู้เว้ยไปแล้ว <laughs> ไปตัวที่3ต่อดีกว่าค่ะตอนนี้นี่ต้องแอบฆาตกรด้วยนะ มาแล้วตัวที่3มันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยอะอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยว่างเปล่าไอ้บ้าเจอแล้วตัวที่3มาเลยมาเลยตัวที่3จ้ามันอยู่นี่เลยมารีบพังยับยับจ้ะ มิกกี้แอบเห็นจรวดด้วยนะแสดงว่าฆาตกรนี่ต้องเป็นโจ๊กเกอร์แน่นอนจ้า smiley face มาตัวที่3เรียบร้อยนะคะแล้วเราจะไปหาตัวที่4กันดีกว่าค่ะ ตัวที่4อยู่ไหนเนี่ย ตัวที่4โอเคตัวที่4อยู่ตรงแถวแถวประตูนะมาพังยับเลยจ้า แล้วเราไปซื้อกล่องเครื่องมือที่ไหนมาวะเนี่ยทำไมเริ่มช้าแล้วเนี่ยโอ้โหซื้อของถูกไปใช่ไหมทีหลังซื้อของแพงมานะคะมันจะได้ใช้ได้นานนี่ผ่านไปแค่4ตัวเองนะโอ้โหตัวที่5อยู่ไหนเนี่ยเราหาตัวที่5ก่อนตัวที่5ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่แถวแถวรั้วนี่ไงมาตัวที่5มาเลยเราเหมือนได้ยินเสียงเพื่อนกำลังปั่นไฟอยู่นะคะ แต่แบบว่าเราอยากจะถอนเก้าอี้เพื่อนเพื่อนปั่นไฟไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> โคตรกินแรงเพื่อนเลยโอเคโอ้โหตัวที่5ดูเลยค่ะว่ามันเริ่มช้ามากๆนะไปะโอ้ย เดี๋ยวได้ยินเสียงโอ้โหเพื่อนปั่นไฟข้างในไงได้ยินเสียงคนปั่นไฟแถวนี้เยอะมากเลยอะโอ้โหแต่เราก็ไม่ปั่นไงเราจะนี่ไงเจออีกตัวนึงอะเฮ้ยว่าไงครับพี่คะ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 พี่ปั่นไฟไปนะหนูจะไปถอนเก้าอี้ <laughs> โอเคตัวที่6นะอยู่ตรงนี้นะ มาเลย มาปั่นโอ้โห ไม่ใช่ปั่นแล้วจะมาพังยับจะบอกเลยว่าพังโคตรช้าและตัวที่6เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยดูดิอยากจะโยนกล่องเครื่องมือเครื่องนี้ทิ้งจริงๆเลยโหโคตรช้าจะช้าไปไหนเนี่ยเต่าคานเรียกพี่แล้วจ้าน้องจ๋า เออหนูก็ทำได้แค่นี้นะคะพี่ขาเอ็มม่าหนูทำได้แค่นี้เอง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรจ้ะพี่ให้อภัยได้โอ้ตรงนี้มีทั้ง2ตัวเลยดีมากเอ้าเพื่อนเราปั่นอยู่แล้วจ้ะสู้ๆนะคะเพื่อนขาเราขอมาทำงานหลักก่อนนะงานหลักเราคือถอนเก้าอี้งานรองเราคือปั่นไฟ <laughs> โอเคโอ้โห เก้าอี้ตัวที่7ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยค่ะจะเห็นเลยว่ามันช้ามากจะช้าไปไหนจ๊ะนี่เรากด slow motion หรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรวะทำไมมันแบบ ช้ายิ่งกว่าปั่นไฟอีกเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยอีกนิดนึงเอ็มม่าจ๋าโอเคเรียบร้อยค่ะตัวที่7มาต่อด้วยตัวที่8กันดีกว่านะคะโอ้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีอุ้ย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 มันมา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  สถิติกูหายเลยโอ้โหสแคสตามเตียงโอ้โหมันมาไงเอา ไม่ตีเราบอทเหรอโอ้โหแบบนี้สบายใจเลยเจ้ โอ้โหโชคดีมากเลยอะเจอบอทอะกำลังนั่งถอนเก้าอี้เลย <laughs> แบบนี้ challenge ได้เปรียบ <laughs> เอามาถอนตัวนี้ก่อนดีกว่านะจ๊ะมาเลยจ้า มา ถอนตัวนี้นะคะตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่8นะแทนตัวเมื่อกี้นะ มาตัวที่8ค่ะตัวที่8มาเลยมาเลยยับยับแต่แบบมันก็ช้าแล้วนะโคตรช้าเลยอะบอกเลยอะ ช้าช้ามากแม่ช้าแบบ ช้าแบบไงเนี่ยช้าแบบนางงามไม่ใช่ต้องบอกว่าช้าแบบแม่หญิงดีกว่า แม่หญิงเอมม่าวัตสันไม่ใช่ <laughs> เอ็มม่าวูดไอ้บ้า มาเลย มาอย่ามัวเฉยเมยตัวเมื่อกี้อ้าวประตูเปิดนะจ๊ะ ประตูเปิดแบบนี้เราจะไม่ออกไปนะคะเราจะมาถอนเก้าอี้กันต่อ <laughs> โอเคเรากลับมาถอนตัวที่8เมื่อกี้นะอันนี้จะเป็นตัวที่9แล้วมา โอ้โห นั่งถอนก็นานนานปูเสื่อเลยไหมจ๊ะน้องเอ็มม่าจ๋า ไม่ได้หรอกค่ะพี่ค่ะตอนนี้นี่หนูต้องถอนแบบกุลสตรีไทยโอ้โห กุลสตรีไทยมากจ้ะน้องเอ็มม่า โอ้โอ้ลูกศรมาลูกศรมา มันมาแล้วไงนี่ไงเป็นไงล่ะพลาดไปเลยไงล่ะ มา ตกใจไงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีแต่ลืมไปว่ามันเป็นบอท <laughs> เอามา เอาไงจ๊ะเอาไงจ๊ะ อีกกี่ตัวเนี่ย9 9ไปแล้วใช่ไหม เหลืออีก2ตัวนะเหลืออีก2ตัวอีก2ตัวอยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยอะ มันน่าจะอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีแถวๆนี้อันหนึ่งโอเค ตัวที่10นะจ๊ะ นะโอ้ไม่หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีละจ๊ะโอ้พี่บอทโอ้พี่บอทมาเฝ้าอ่ะพี่บอทเฝ้าเหรอฮะโอ้โห ตายแล้ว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 แหมบอทจริงปะวะเนี่ย <laughs> หรือบอทเก๊คะ มีการมาเฝ้าประตูด้วย โอเคโอ้โหจะเฉื่อยไปไหนคะแม่หญิงคะ แม่หญิงเอมม่าเร็วกว่านี้อีกต้องเร็วกว่านี้อีกโอ้โหแล้วจะทำเวลาชนะทุกคนไปวะเนี่ย <laughs> มาแม่หญิงเอมม่าโอเคเสร็จแล้วค่ะต่อไปตัวสุดท้ายแล้วเราจะบอกเลยว่าตัวสุดท้ายไม่รู้แม่งอยู่ไหน <laughs> เพราะว่าเหมือนเราเดินวนตรงนี้มานี่น่าจะเป็นรอบที่สองอะนะ มาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหนอะโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยสุ่มเอาเหรอสุ่มแปะเอาตรงนี้ก็ถอนไปแล้วนี่ไงรอบสองแล้วไงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอหาไม่เจอ อยู่ไหนอีกาขึ้นหัวกูแล้วนี่ไงเอาไงเอาไงอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงนี้ล่ะโอ้โหตรงนี้ถอนแล้วไงไอ้บ้ามึงจำไม่ได้เหรอ แล้วทำไมตัวสุดท้ายถึงหาไม่เจอเนี่ยโอ้โหสถิติกูไปเลยโอ้โหใช้เวลานานขึ้นแล้วนะคะในการที่จะหาตัวสุดท้ายเนี่ย เอาเลยตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาตรงนี้ล่ะโอ้โหถอนไปแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเอมม่าเอมม่าเอาไงเนี่ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเท่านั้นน่ะคือแบบ อันนี้ก็ถอนแล้วนี่วนมารอบสองเกือบจะรอบสามแล้ว <laughs> ยังหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอเลยอะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าส่งเสียงหน่อย <laughs> ส่งเสียงให้เอมม่าหน่อยจ้า โอ้โหแล้วตอนนี้เราก็อยู่ตัวคนเดียวไงมาเอาไงตรงนี้โอ้โหพังไปเรียบร้อยแล้วจ้ะอีกตัวเดียวเองอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวโอ้โอ้โอ้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีโจ๊กเกอร์อย่าเพิ่งมาจ้ะพี่โจ๊กถึงจะเป็นบอทหนูก็กลัวไปไปไปซะไปโอ้โหเอาไงวะตรงนี้ก็ถอนแล้ว วนยับยับวนยับยับจะเริ่มรอบสามแล้วจ้า เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยทำไมเราหาไม่เจอเนี่ย
มันมีเท้าเดินได้เหรอคะ
<laughs> น้ำตาแทบไหลพรากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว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 ตัวนี้ตัวนี้ถอนยังโอ้โหยังไม่ถอนเฮ้ยเจอแล้วค่ะตัวสุดท้ายเอาสิโอ้โห ถอนโคตรนาน <laughs> แค่วางประแจไปนี่ หลอดก็ไม่ขึ้นแล้วอะดูดิ สถิติเวลาของเรา จะนานไปไหน นานกว่านี้ไหมจ๊ะโอ้โหอยากจะกดปิดปุ่มมากเร็วเร็วจะหยุดเวลาแล้วเร็วเอมม่าเอมม่าเอมม่าต้องเร็วกว่านี้เอมม่าเอมม่าเอมม่ากูไปนอนก่อนนะกูไม่ไหวแล้ว โอเคเรียบร้อยค่ะ และเวลาที่เราทำได้ก็คือ 8 นาที 26 วินาทีจุด22เฮ้ยโคตรนานเลยอ่ะโอ้โหจะเห็นได้เลยนะคะว่าใช้เวลานานมากนะในการที่จะถอนเก้าอี้ 11 ตัว แต่ถ้าใครถอนได้เร็วกว่านี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยล่ะว่าถอนกันได้เท่าไหร่ เอามาอวดกันหน่อยนะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระโดดทุบปุ่ม Subscribe แรงๆนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะ และพบกันคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห เป็นบอทอะไรวะก็ยังตีกูอยู่เลย โอ้โหช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ออกคนสุดท้ายต้องวิ่งแบบฉีกและ speed ออกไป bye bye จ้าฆาตกรจ้า
แล้วพบกันคลิปหน้าจ้า